มันมีข้อมูลชุดหนึ่งครับคุณผู้ชมในระหว่างที่กลุ่มเพื่อนที่ลงเรือไปด้วยกันเนี่ยไปตระเวนออกรายการ แล้วก็ไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนสื่อมวลชนก็ตาดีอะครับไปเห็นร่องรอยบาดแผลตามร่างกายของกลุ่มเพื่อน เสร็จแล้ววันนี้ตำรวจก็เรียกทั้ง 5 คนมาตรวจร่างกายเพิ่มเติม มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าในร่างกายของจ๊อบเนี่ยมีร่องรอยการข่วนแล้วก็ช้ำแต่ตอนนี้ยังระบุไม่ได้นะครับว่าเกิดจากอะไรพลตำรวจโทเจรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ก็บอกว่าหลังจากที่ไปจำลองเหตุการณ์แล้วก็อยู่ระหว่างการเรียกกลุ่มเพื่อนมาตรวจสอบร่างกายเพิ่มเติมเนี่ยครับ ภาพนี้
อืม
กลุ่มเพื่อนของแตงโมไปตระเวนออกรายการเสร็จแล้วสื่อมวลชนก็ตาดีอะครับสังเกตเห็นเอ๊ะทำไมมันมีรอยฟกช้ำดำเขียวตรงแขนของจ๊อบหนึ่งที่อยู่บนเรือนะครับซึ่งตอนนี้หลังจากที่เห็นแผลแบบนี้เสร็จปั๊บ วันนี้ที่สภ.เมืองนนทบุรีครับก็เชิญเพื่อนทั้งหมดบนเรือเนี่ยมาตรวจสอบร่างกายอีกครั้งหนึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการรอตรวจสอบร่างกายอยู่นะครับส่วนผลของการตรวจสอบของแตงโมเนี่ยตำรวจบอกว่าสภาพร่างกายเปลี่ยนแปลงไปมากเพราะอยู่ในน้ำนานทำให้ไม่สามารถตรวจสอบปัสสาวะได้โดยเฉพาะในกระเพาะปัสสาวะครับแล้วตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่มเติมก็คือตรวจหาผ้าอนามัยเพื่อหาร่องรอยการปัสสาวะโดยเจ้าหน้าที่พบผ้าอนามัยแผ่นเล็กๆแต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นของจริงหรือไม่นะครับแต่ยืนยันข้อมูลนะครับว่าหลังจากที่ไปตรวจสอบสภาพเหตุการณ์จริงๆแล้วรวมทั้ง GPS บนเรือเนี่ยสอดคล้องกับการให้การของกลุ่มเพื่อนหรือไม่บอกได้เพียงคำเดียวว่า ในช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะระดับน้ำมันลดลงด้วยแล้วก็เป็นช่วงกระแสที่น้ำมันตายฟังเสียงตำรวจเพิ่มเติมครับ
เราได้มีการตรวจสอบแล้วก็เก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการตรวจพิสูจน์หาค่ะ
เจอคราบหรืออะไรไหมคะในเบื้องต้นนะคะ
อันนี้บอกไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเก็บวัตถุพยานที่เราไม่สามารถที่จะบอกว่ามันคือคราบหรืออะไร มันต้องเข้าห้องแลบตรวจพิสูจน์ค่ะ อันนี้ก็อยู่ในระหว่างการตรวจพิสูจน์ไงคะว่าจะมีปัสสาวะหรือไม่ นะคะ ในแผ่นของผ้าอนามัยถูกไหมคะ อันนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการค่ะ มันต้องเข้าห้องแลบแล้วก็ทำแลบก่อนค่ะ
ก็มีผลชันสูตรร่างของแตงโมนะครับบอกว่าเกิดจากการขาดอากาศหายใจและตกน้ำก่อนจะสำลักน้ำจนเสียชีวิตในปอดและกระเพาะพบน้ำโคลนครับรวมถึงหลอดลมแล้วก็แขนงของปอดด้วยแล้วกับร่างกายของแตงโมเนี่ยมีสภาพเปลี่ยนแปลงไปมากไม่สามารถตรวจสอบได้โดยเฉพาะที่กระเพาะปัสสาวะครับและที่สำคัญคือไปเจอบาดแผลตรงที่ขาครับ ทางทีมพิสูจน์เขาบอกว่าน่าจะเกิดจากของมีคมตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ชัดว่าเกิดจากใบพัดเรือหรือไม่ต้องเอาชิ้นส่วนไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ส่วนประเด็นที่โลกออนไลน์ตาดีเห็นรอยแผลหรือว่ารอยฟกช้ำดำเขียวของกลุ่มเพื่อนเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีผลตรวจสอบบาดแผลและร่องรอยของจ๊อบ คือพิสูจน์หลักฐานบอกว่าเป็นบาดแผลจริงเพียงคนเดียว พบที่บริเวณแขนและหลังหัวไหล่ครับ อายุแผลเขาวัดได้เลยนะ อายุแผลเนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณ 5-7 วัน คาดว่าคาบเกี่ยวกับวันที่เกิดเหตุ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าไอ้บาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากเล็บข่วนหรือไม่ เพราะเท่าที่ดูด้วยสายตาเนี่ย ร่องรอยมันใหญ่กว่าเล็บข่วนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอแพทย์ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ฟังเสียงนิติเวชเพิ่มเติมครับ
บาดแผลฟกช้ำเนี่ยเกิดจากกระทบกระแทกของแข็งอยู่แล้ว แต่ของแข็งนั้นคืออะไรหมอไม่ทราบค่ะ แผลของพยานตำแหน่งของบาดแผลนั้นน่ะไม่ได้เกิดไม่ได้เหมือนกับการต่อสู้ค่ะ
แล้วเหมือนกับอะไรครับ
ก็ กระแทกกับ อะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่ค่ะ
แต่ไม่ได้เกิดจากการต่อสู้แน่นอนใช่ไหมครับ
หมอไม่ได้ใช้คำว่าแน่นอนนะคะ หมอบอกว่าไม่เข้ากับ ตำแหน่งมันไม่ค่อยไม่เหมือนกับการที่จะไปต่อสู้กันค่ะ
ขณะที่วันนี้พนักงานสอบสวนก็ประสานไปยังแม่ของแตงโม ให้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ แม้ว่าผ่านไปแล้ว 5 วัน ก็ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะสรุปใด ๆ ได้นะเดี๋ยวรอการสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางด้านของกลุ่มเพื่อนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทก็คือต้องเข้าไปตรวจร่างกาย
ครับ ใช่
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ